หันหน้า พี่เป้า
น้ำปลาเลยไข่
พี่เป้า
นะ พี่เป้าหนีอะไรเงี้ยพี่เป้าหนี
เค้าชิมไข่กัน
เราเราดังไปไหมเนี่ย ไม่ใช่เมื่อกี้พี่เป้าบังหนู ใช่
ริวหิวไหมล่ะลงเกียวกินเอง
ว่างๆจะไม่กินก็จับไข่ไปก่อน
ข้างล่างแตก ข้างล่างมันแตกเลย ค่ะที่ข้างล่างมันแตกแล้ว เบนจะโชว์แล้วใช่ไหมเนี่ย เย่ สู้ๆนะ ตีไข่
ฝึกก่อนนะ ห้ามคาดหวังเยอะนะ
ไม่ได้คาดหวัง
เอาออกไปเลยนะ
ใจเย็น
อย่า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 
ระวังหล่น
มีถุงขยะลูก
ริวตอนตีไข่ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงดิ
จะทำอะไรมันจะทำอะไรอย่าเพิ่งเปิด
ใส่ประมาณครึ่งช้อนชา
โอ้ผู้ชายค่ะน้ำมา
ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาลูก
น้องบอกอย่ากดดัน
มีทั้งไข่มีทั้งหอยเลยแหละบอก
ไอ้อะ
เออ
มีทั้งไข่
ริวชอบอันไหน
ฮะ
ริวชอบอันไหน
ชอบน้ำมันหอย
เดี๋ยวเข้าซอยสิบห้าแล้วไงต่อ
เออมันไม่ใช่เลี้ยวเข้าซอย
มันอยู่ระหว่างสิบห้าถ้ามาทางสิบสามต้องเลยสิบสามมาหน่อยแต่ถ้ามาทางสิบห้าต้องเลย
เดี๋ยวเออ
วางอย่างฮัลโหล
ไม่ได้ต่างกันเลย ไข่เบนนะคะไข่เบน
ใส่นี่
เบนอยากกิน
มันต้องมีแบบช้อน
มีมีมีช้อน
เบน
เบนเดี๋ยวเดี๋ยว เอาช้อนตัก
เบนกินเค็มอ่ะ
ช้อนเล็กๆอ่ะ
กินเค็มมาก
ช้อนที่ช้อนที่เหมือนริวกินอ่ะมาตักโอ้เดี๋ยวหก
พอแล้ว
เค็มลูก
ฟองเดียวเอง
ไอ้นี่เห็นไข่หน่อยไม่ได้จะใส่อย่างเดียวเลยกินเยอะไป
ยาคอตี
งานนี้สนุกแน่
ไข่ลูกเดียวเองยังใส่เยอะ
ยังค่ะใส่ค่ะยังไม่ใส่ท็อปปิ้งอะไรนะใส่ไส้
ขอยืมกรรไกรหน่อยครับ
อ้าวเมื่อกี้อ่ะ
ใครเอากรรไกรไปไหนครับ สภาพนี้เลยนะ
ไข่ไหมอ่ะ
อะไรครับ
จริงๆเบนชิมได้เลยนะเนี่ยที่มือชิม
ไม่ เราคิดอะไร
ทำไมเขาพูดปกติแล้วเราดูมีสเปคกันเลย
สองคนนะ
ยังยังไปด้วยไปด้วย
เอ๊ะเบนนี่ไง
เดี๋ยว
ใส่อะไรแล้วแต่
ให้ทายเป็นจะใส่อะไร
ใส่ผัก
แครอท
แครอท
ใส่หมู
เฮ้ยมันปิดหมดเลยวะ
เบนไม่ใส่
ไม่มีแน่เลยว่าแล้ว พริก
โอ้ย
กินเผ็ดเค็ม
ไม่ทันแล้วอ่ะ
อันใส่แล้วตีใหม่ แมวเลย นั่นแหละใส่เลยเบนใส่เลยนั่นแหละ
ไม่ร้อนเลยเนาะ
นั่นแหละ เออเออ
อุ้ยสวยมากเลย
ไข่เมื่อกี้
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
มา
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ไข่ไข่หน้ามึง
อ่า
นึกว่าไข่
อย่าเพิ่งขับไข่แตกอย่าเพิ่ง
ไม่น่าขายไข่
ร้อนทำไงดีอ่ะ
ต้องให้น้ำมันมันร้อน
ลมมันแรงรู้ป่ะ
ลงมาเลยต้องหาอะไรมาปิดลมให้
ใช่
ลมมัน